เอาไปเลยค่ะงานวันนี้เลยค่ะกับแคมเปญวันนี้ค่ะชมจ๋า
สามสองหนึ่ง วันนี้เป็น เหมือนเป็นการต้อนรับ
ค่ะ ใช
สมาชิกใหม่เข้าสู่ครอบครัว
่ต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านทรายทอง ไม่ใช่
<laughs>
ค่ะก็ขอเอ่อเรียกว่าต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะ น้องๆทั้งสองคนนะคะ สู่ครอบครัว
เออ
LorealParis ค่ะ น้องพีพีแล้วก็น้องนิชา
เออ อย่างน้องพีพีก็คือพี่ชมก็เคยเห็นอยู่แล้ว
จ้า ใช่จ้า
เออ เป็นไงคะความความ signature แบบว่าความโดดเด่นของน้องๆเนี่ยค่ะ
ก็จริงๆก็ดีนะทั้งทั้งสองคนเพราะว่าเออเหมือนก็จะได้มาช่วยกันส่งต่อ message ไงใช่ไหมสมมติว่าจะให้ดิฉันมาพูดกับวัยรุ่นว่าเอ้ย
อืม
you're worth it อะไรเงี้ยมันไม่มีใครฟังแล้วใช่ป่ะ
อ่าอ่า อ่า
เออต้องเขาต้องฟังเพื่อนเขา
ของแม่ก็คือเป็นคนละ gen กันคนละกลุ่ม
ใช่ใช่
แต่ก็ดูเนียนนะไปด้วยกันได้จริง
เนียนปะ
เออ
เฮ้ยแกคู่คู่
อ่า
อย่างเงี้ย
feel เพื่อน
เออ feel เพื่อน
กับกับแคมเปญวันนี้ค่ะเหมือนกับว่า
เนียนปะเนียนปะ
เนียนเนียน
เนียน
กับแคมเปญวันนี้ค่ะ
ก็คือเป็นวันนี้ครับพี่ชม
ค่ะก็
แคมเปญของวันนี้เป็นตัวตัวเอง
ก็ ค่ะก็เป็นอีเวนต์ใหญ่เนาะค่ะก็ห่างหายไปนานค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับเคเมนจะได้ไปร่วมงงร่วมงานกับต่างต่างชาติอะไรยังบ้างไหมครับพี่
อะไรนะคะยังไงนะ
จะได้ไปร่วมงานกับต่างชาติบ้างไหมครับกับเมืองคาน
อ๋อก็เนี่ยเดี๋ยวติดตามวันที่สิบสองมีอีกงานหนึ่ง
อ๋อก็จะมีการเปิดตัวอีกรอบ
อีกลำหนึ่ง
ใช
หนึ่งอ๋อ่ ครับสำหรับงานวันนี้มันเกี่ยวข้องอะไรอย่างเห็นว่าต้องมีแบบการพูดถึงแบบทัศนคติของแต่ละคน
ครับ
อ๋อใช่คือจริงๆวันนี้ก็คือ
ด้วย
message หลักๆเนี่ยนะคะก็คืออยากจะบอกเรื่องของเอ่อ self worth คุณค่าของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะมาตอกย้ำ message อันนี้ที่ทาง LorealParis ก็เอ่อเรียกว่าพยายามที่จะสื่อสารมาตลอดค่ะ
อยากจะเรียกว่าแคมเปญของ L'Oreal ก็น่าติดตามทั้งปีพี่ชมฝากนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ฝากทุกๆแคมเปญนะคะแล้วก็วันนี้จริงๆก็คือมีเรื่องของเอ่อ
จบปึ้งเลย
stand up ด้วยนะคะที่เอ่อเรียกว่ารณรงค์เรื่องของเอ่อไม่ให้มีการคุกคามกันบนท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะก็มีวิธีง่ายๆดูเป็นคลิปแค่สิบนาทีแค่นั้นเองอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้ว่าเอ้ยเราควรจะรับมือยังไงหรือว่าถ้าเราเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์อะไรเงี้ยเราสามารถแบบว่าเอ่อมีส่วนร่วมในการแบบช่วยยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูได้ค่ะ
อ่ะไปที่เรื่องโรงเรียนของน้อง
เรื่องเรียน
โรงเรียนของเราน่าอยู่
ๆใช่คุณครูใจดีทุกคน
ค่ะ
พาไปดูมาแล้วเป็นยังไงคะเห็นน้องๆก็ enjoy ชอบกัน
เออสุขใจพ่อที่สุดค่ะค่ะ
<laughs>
แต่แม่ขอเวลาทำใจ ยี่สิบปี
ใช่ก็แต่ว่าจริงๆก็คือยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกค่ะค่ะก็อีก แปดเก้า ปีนู่นอะไรเงี้
เอาเหรอ
เออแล้วทำไมพี่ชมถึงเผื่อเวลาไว้ทำใจ
ยค่ะ
ยาวขนาด
ยี่สิบปีเลยอะคะ
ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็เร็วมากเพราะนี่เขาก็จะหกขวบแล้วเร็วๆเนี้ยใช่ไหมคะรู้สึกว่าเวลามันก็ผ่านไปเร็วแล้วก็คือถ้าเป็นที่นั่นเขาจะรับตอนสิบสามอะไรเงี้ยก็ก็แป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยอืมอย่าดับไฟสิ
เออ ค่ะ อืม ยังไงนะ
อย่าอย่าแกอย่า
เออแล้วตอนแล้วพอน้องๆไปที่นู่นก็คือคุณพ่อนี่ยังไงฮะเป็นไกด์เองเลยตรงนี้เป็นอะไรตรงนั้นเป็นอะไร
ก็จริงๆคือเหมือนเราไปทำความรู้จักมากกว่าแล้วก็ไปดูเขายังไม่ได้รับเรานะคะค่ะก็เขาก็ไปดูว่า
ค่ะ
เอ้ยมันเป็นยังไงเพราะมันเป็นโรงเรียนกินนอนใช่ไหมคะก็ถ้าถ้าเราต้องไปอยู่มันต้องทำยังไงบ้างการสอบ
ค่ะ เออ
เขาต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูว่าเอ้ยถ้ามันเอ่อไปอยู่ตรงนั้นแล้วออกมาได้แค่ไหนเสาร์อาทิตย์ออกมาได้ทุกเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างเรื่องกฎระเบียบต่างๆอะไรเงี้ยก็ไปไปเรียนรู้ไว้ก็เอาไว้พิจารณาด้วยว่าแม่ไหวไหม
ไปมันเปลี่ยนสีไปเรื่อย
น้องๆว่ายังไงบ้างพอไปเห็นแล้วเขาพูดไหมว่าเขาอยากเรียนที่นี่อยากอยู่ที่
แม่ไหวไหม
เขาก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยเพราะโรงเรียนมันก็เจ๋งอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ตื่น
นี่
เออ
เต้นอ่าแต่ว่าก็มีสายฟ้าก็มีแบบ เหมือนนึกถึงอนาคตแล้วว่าลังเลแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้อยู่บ้านต้องไม่ได้อยู่กับแม่อะไรเงี้ยก็มีใช่ใช่เขาก็จะมีแบบลังเลนิดนึงอะไรเงี้ย
อา อา ต้องอยู่เอง มีคิดเยอะนิดหนึ่งเหรอคะ?
คือเหตุผลที่ที่อยากให้น้องไปอยู่ที่นั่นคืออยากให้เขาได้ใช้ชีวิตเป็นแบบ
ใช่
nobody แบบอะไร
ก็ด้วยแล้วก็มันก็ฝึกความรับผิดชอบอะไรเงี้ยคือมันพูดง่ายๆมันก็เหมือนเป็นโรงเรียนฝึกลูกผู้ชายอ่ะ
อืม
อืม
อืมค่ะ
อืม อย่างเกณฑ์การรับของเขาเป็นยังไงคะพี่ชม ต้องสอบเข้าอย่างเดียวหรือยังไง?
ใช่มันก็จะมีก็มีสอบด้วยค่ะแล้วก็มันก็จะมีพวก ratio ว่าเอ้ยเด็กเอเชียกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีวิชา
อา
สอบจากทางนี้ไปแล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์ที่นู่นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ต้องติวน้องๆยังไงมั้ง
ๆเออถ้าถ้าต้องเข้าจริงๆต้องเตรียมน้องๆยังไงบ้าง
ต้องมี guideline
อ่า
ต้องมี guideline
มาให้
เขาก็จะมี guideline มาว่าเออ
มาให้
เอาไปนี้เลยค่ะ
มันต้องมีวิชาไหนบ้างซึ่งตอนนี้คือเรายังไม่รู้หรอกว่าลูกเราเก่งหรือว่าอ่อนวิชาไหนเพราะว่าเขาก็แบบเหมือน
อา
ค่อยๆเรียนรู้
ยังอยู่อนุบาลอ่ะเออก็เดี๋ยวถึงตรงนั้นก็ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็
อะฮะ
สอบติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อืม
พี่
ค่ะ
แต่ที่ที่ไปดูนี่คือโรงเรียนเดียวหรือว่าไปไปหลายๆที่ที่ไป
ชมวางแผนอนาคต
survey มา
เออจริงๆไปไปแค่ไปแค่ที่เดียวค่ะใช่
อา คือหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องเป็นที่นี่เลยอย่างงั้นเลย
ก็จริงๆยังมีเวลาตัดสินใจอีกหลายปีอะค่ะก็เพียงแต่ว่ามันเป็นโรงเรียนที่มันอยู่ใกล้ๆลอนดอนแล้วเราก็แบบเหมือนเหมือนมีคนแนะนำพาไปดูได้อะไรเงี้ยก็ก็ไปทำการบ้านไว้ก็เก็บแต้มไว้อะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
อา อา ในหลายปีนี้คือต้องเตรียมตัวเรื่องครอบครัวด้วยแบบว่าจะย้ายไปอยู่ที่โน่นดีหรือว่าจะยังไงดี
เออ
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
อก็ ก็ถ้าสมมติว่าไปจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็คงต้องคิดเออก็อาจจะไม่ได้
Move ไปเลย
move ไปเลยอะแต่
อา
ไป ๆกลับๆเพราะว่า
ว่าไปไปมาๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชม
มันมีข่าวว่าเหมือนแบบพี่ชมอาจจะแบบเบรกงาน
ยกครอบครัว
เบรกงาน
แล้วแบบย้าย
ไปเฝ้า
ยกครอบครัวย้าย
ไปอยู่ตรงนู้นเลย
ลูก
ไปอยู่โน่นเลย
อีกตั้งเก้าปีก็ทำไม่ไหวแล้วป่ะ
อาโอ๊ยไม่
ก็คือวางแผนไว้อยู่
เออ
จริง
แล้ว
ฮะ
จริงเหรอชม
คุณแม่วางแผนแล้ว
เออ
งอมมากเลยนะ
คือแม่
<laughs>
ก็คือเนาะ
จะหายจากหน้าจอไปเลยเหรอคะ
อาจจะขายเสื้อผ้าของแม่ไง
หรือยังไงพี่ชม
อะไรนะคะ
อา
ขายเสื้อผ้าของแม่ไง
อยู่ตรงนั้นก็หมุนตัวได้
อา คอนเทนต์ก่อนได้ทุก
แสดงว่าค่อนข้าง
อา
ที่
อันอันนี้คือคิดไว้จริงๆเหรอคือเหมือนว่าชมเตรียมตัวจะเกษียณตัวเองเพื่อที่จะไปดูแลลูกอีกแปดเก้าปี
ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วก็น้อยทุกวันนี้ก็คืออาชีพแม่เป็นหลักอยู่แล้วค่ะตรงนี้ก็คือถือว่า
อา อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อา
อันนี้ถือโอกาสไปดูบ้านที่เผื่อจะอยู่ในอนาคตด้วยไหม
อืม ก็มีดูบ้าง
งานในวงการล่ะพี่ชมจะค่อย ๆ เฟด เคลียร์ ๆ ไปหรือยังไงคะ ที่เราวางแผนไว้เก้า
มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะเราถึงตรงนั้นก็อาจจะไม่มีใครไม่มีใครสนใจแล้วก็ได้
อา
โอ้โฮ
ว่าใครจะไปรู้
จริงๆมี choice เดียวเลยไหมครับพี่ชมเรื่องโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมัน
อ๋อ จริงๆก็ยัง ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ดูไว้แหละก็มีในใจหลายๆ
อา
อ่าถ้าพี่ชมไปน้องเกลก็จะ
ก็ต้องไป
ไปด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าถ้าเขาโตเกลก็จะแบบว่าอยู่แค่ประมาณปสองปสามอะไรอย่างเงี้ย
ด้วย อา อะฮะ
เออ
หรือเปล่าประมาณเนี้ย
เออ
อา
เออก็เกลก็จะแปดขวบอ่ะเออ
ใช่
แสดงว่าการวางแผนของเราคือจะดูเป็นปีต่อปี
ต้องไป
อะไรประมาณนี้ไหมพี่ชม
ก็ยังก็ยังยังยังมึนอยู่ว่าจะยังไงอะไร
ค่อย ๆดู
ก็ก็ถ้าไปอยู่ก็แสดงว่าเกลก็มีสิทธิ์จะไป
เงี้ยเพราะว่า
ก็ต้องไปอยู่ที่โน่น
เรียนที่โน่นด้วย
ก็อาจจะเด็กไป
อ
อา
ก็อาจจะต้องเป็น
า
feel ไปไปมามาก่อน
แต่เป้าหมายคุณพ่อค่อนข้างชัดเจนว่า
คือเขาเชื่อว่ายังไงก็ต้องส่ง
ก็อยาก
เออ
อืมใช่
คือมันไม่ โอกาสว่าแบบส่งน้องไปอยู่นู่นแล้วเราอยู่แค่ตรงนี้แล้วแค่บินไปเยี่ยมอย่างนี้ไม่ได้เลยพี่ชม
ไม่ได้ หัวอกคนเป็นแม่
ก็อาจจะ
เขาตอบ
ไม่รู้ยังนึกภาพไม่ออกก็อาจจะตรงนู้นสองเดือนตรงนี้เดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้มันเป็นเรื่องอนาคต
อ่า
คือตอนนี้ก็คือคิดไว้หลายแบบ
ค่ะ
แต่ยังไม่ปักธง
ใช่ฟุ้งซ่านใช่ค่ะเรียกว่าฟุ้งซ่าน
คุณตา
ยังยังหาจุดลงตัวไม่
ฟุ้งซ่าน
ตอนนี้คิดคิดแต่เรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ใช่
เจอ
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
อ่ะพี่ชมขออนุญาตถามหนึ่งหนึ่งครับเรื่องเรื่องเมืองคานแล้วกันครับจะมีโอกาสได้ได้ไป
ได้ค่ะ นี่ไงถึงบอกไงวันที่สิบสองต้องมา
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวไปขอแล้วไปที่สอง
อ่าสิบสองมีการเปิดตัว
เอาไปพูดทีเดียว
เออเออมี Open Body
เออ
โอ้โหแม่ เปิดตัว
เปิดตัว
แม่แฟน
เอออัปเดตอยู่นะก็คือจะเป็น
เออ
Open Body หมายความว่าครั้งนี้พี่ชมจะไม่ไปคนเดียวหรือยังไงคะ
ก็รอดู
จะว่ามีเซอร์ไพรส์
ไม่รู้นี่พูดไปเรื่อย
แม่แย้มหน่อยสิยังไงสิบสองมันจะได้เจออะไรยังไงบ้างกับงานที่สิบสอง
ก็ยังมีแถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะก็เดี๋ยว
เออ
แบบใหม่ใช่ไหม
ก็คงได้หมายกันได้หรือยัง
แม่ไม่หลุดแม่ไม่หลุด
ยังไม่ส่งพี่ยังไม่ทำอะไรไม่เสร็จ
ยัง เออเออ
ยังไม่ส่ง
อ่ะเรื่อง เรื่องงานแสดงปีนี้นี่ชมยังจะมีงานแสดงอะไรให้เราได้ติดตามไหมปีนี้
ละครคงไม่มีแต่ว่าหนังเดี๋ยวมีตอนเดือนมิถุนาค่ะ
อ่าเดี๋ยวไป
อ่า
ตื่นเต้น
ทำเรื่องมิถุนา
เป็นเป็นหนังของค่ายไหนอะไรยังไงปีนี้จะพลิกบทบาทยังไงฮะชุม
จีดี พี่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 
จีดี
หนังค่ายอะไรนะ
เอช จี ดี
พี่ยอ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็ซันนี่ปะ
เอ็ม สามเก้า
เออ
เออ
เป็นเป็นของ เอ็ม สามสิบเก้า จริงๆมีของ เอ็มสามสิบเก้าใช่
อ่าทำการ
แต่ว่าละครมีติดต่อมาบ้างไหมครับพี่
ใช่
อ่า
ชมเพราะว่ามีแฟน
ไม่มีใครกล้าติดต่อแล้วตอนเนี้ย
จริงเหรอไม่
ทำไมอะแฟนๆก็มีความคิดถึงอยู่นะครับใช่ไหม
ถึง
ไม่หรอกก็ คือไม่ไหวจริงๆเพราะว่ามีเวลามีคนถามเราก็จะบอกเลยว่าเราเรา
อืม
ไม่สามารถแบบหกเดือนเก้าเดือนอะไรเงี้ยเราไม่ไหวใช่
ทำงานยาวได้
เรียกว่าอาชีพตอนนี้คือ full time เป็นแม่ไป
ใช่
คุณแม
แล้วเนอะ
่
ใช่
เออ
กับปีนี้มีผลงานหนังแน่นอนให้เราติดตามกัน
มีถ่ายไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
กับโฆษณา
แล้วอ๋อแต่ที่จะมา launch ออกมิถุนายนนี้
ค่ะแล้วก็ ใช่
โอเคขอบคุณค่ะพี่ชม
อ่ะโอเคค่ะชมจ๋า
จบไปแล้ว